เฮ้ยอย่าบัง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนัญญาชัยแสง เป็นตัวแทนจากกลุ่มเดอะกากแก๊งค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นของอาการเป็นลมค่ะ สาเหตุเกิดเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าการไม่ทานอาหารเช้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็อยู่ในอากาศที่อบอ้าวเกินไปนะคะ อากาศถ่ายเทไม่สะดวกค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะมานำเสนอการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลมค่ะ
ตัดเลยกดดิ
มึงบอกด้วยนะว่าจะโดดตอนไหนเมื่อกี้กูไม่รู้กูโดดเลย มันชิบหาย เมื่อกี้มา
1. ให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นไม่ต้องหนุนศีรษะให้สูดลมหายใจยาวๆ 2. ให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อให้เลือดสามารถหมุนเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวก อย่าให้คนมามุงดูเพราะจะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก 3. คลายเสื้อเครื่องแต่งกายให้หลวม 4. ให้สูดแอมโมเนียหอมโดยแกว่งผ่านจมูกผู้ป่วย ถ้าไม่มีแอมโมเนียอาจให้ดมยาดม ยาหม่อง น้ำมันเขียว น้ำมันเหลือง 5. ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆ บิดพอหมาดๆเช็ดตามบริเวณใบหน้าตามแขนมือเท้า 6. ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้นหรือมีอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำส่งแพทย์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมาติการาชพระพาน มาจากกลุ่มเดอะกากแก๊ง วันนี้จะมานำเสนอวิธีปฐมพยาบาลเรื่องแมลงกัดต่อยค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเมื่อถูกแมลงกัดต่อย ให้พยายามเอาเหล็กในออกก่อน 2. ใช้สำลีชุบน้ำยาที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆ เช่น แอมโมเนียทาบริเวณแผลให้ทั่ว ถ้าปวดหรือบวมมากก็ใช้น้ำแข็งหรือเจลเย็นประคบบริเวณที่ถูกต่อยนั้น ถ้ามีอาการปวดให้กินยาแก้ปวด ถ้ามีอาการคันให้กินยาแก้แพ้ ถ้ามีอาการรุนแรงหรืออาการไม่ทุเลาลงให้รีบนำไปส่งแพทย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิษฐาแก้วศักดานุรักษ์ มาจากกลุ่มเดอะกากแก๊ง วันนี้จะมานำเสนอวิธีการปฐมพยาบาล
โอ๊ย
ถ้าเป็นแผลเล็กๆที่พอจะปฐมพยาบาลได้โดยไม่ต้องนำส่งแพทย์ให้ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำเกลือ แล้วทาด้วยยาฆ่าเชื้อโรคเช่น ยาแดง ยาเหลือง ทิงเจอร์ ไอโอดีน เบตาดีน โพวีดีน เป็นต้น ปิดด้วยผ้าก๊อซ
ชื่อเด็กหญิงเบญจภา สวรสกมลเป็นตัวแทนจากกลุ่มเดอะกากแก๊งวันนี้จะมานำเสนอเรื่องการปฐมพยาบาลจากบาดแผลน้ำร้อนลวกค่ะ
ใช้น้ำเย็นราดบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บหรือใช้วุ้นของว่านหางจระเข้ประคบไว้บริเวณนั้น ใช้ผ้าเย็นก็ได้ทำจนกว่าอาการปวดแสบจะ หายไป ถ้ามีอาการเจ็บเพียงเล็กน้อยให้ล้างบริเวณที่บาดเจ็บด้วยน้ำสะอาดทาด้วยยาฆ่าเชื้อโรคทาขี้ผึ้งสมานแผลแล้ว ปิดด้วยผ้าก๊อซ ถ้ามีอาการเจ็บมากให้ปฐมพยาบาล แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล